สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ ดร.ปณิตา วรรณพิรุณ หัวหน้าศูนย์วิจัยการจัดการนวัตกรรมและเทคโนโลยีค่ะ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อการศึกษา ภาควิชาครุศาสตร์ เทคโนโลยีและสารสนเทศ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ วันนี้ได้รับรางวัลศูนย์วิจัยเฉพาะทางดีเด่นค่ะเป็นรางวัลที่ศูนย์วิจัยของเรานะคะ ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ รางวัลนี้เกิดจากความทุ่มเท ความร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ของคณะนักวิจัย ศูนย์วิจัยการจัดการนวัตกรรมและเทคโนโลยีค่ะ รวมถึงทีมวิจัยนะคะ ที่เป็นนักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศด้วยค่ะรู้สึกยินดีภูมิใจนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ ในฐานะอาจารย์นะคะ ที่สอนระดับบัณฑิตศึกษาด้วย แล้วก็อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือด้วยค่ะ การทำงานวิจัยค่ะ ในระดับบัณฑิตศึกษานะคะ ของนักศึกษานั้นเนี่ยจะทำงานวิจัยแล้วประสบความสำเร็จเกิดจากการสนับสนุนค่ะ และตัวอย่างกำลังใจและแรงบันดาลใจที่ดีของอาจารย์ผู้สอนนะคะ และอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ค่ะ การรับรางวัลในครั้งนี้นะคะ เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจค่ะ ของนักศึกษาและบุคลากรของสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อการศึกษาค่ะ ดังนั้นนะคะ ขอมอบรางวัลนี้ให้กับครอบครัว DICT ทุกคนนะคะ รวมถึงทีมวิจัยนะคะ จากแหล่งทุนภายนอกของมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการนะคะ กระทรวงสาธารณสุขค่ะ กระทรวงมหาดไทยนะคะ และหน่วยงานอื่นๆอีกมากมายค่ะ ที่มอบหมายนะคะ ให้เราได้พัฒนาโครงการวิจัย แล้วก็ดำเนินการวิจัยร่วมกันตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาค่ะ ขอส่งกำลังใจนะคะ ให้กับอาจารย์ใหม่และนักวิจัยรุ่นใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ใหม่ของเราบุคลากรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะ ทั้งอาจารย์นักศึกษาและนักวิจัยของเราทุกคนนะคะ สามารถที่จะทำงานวิจัยได้ค่ะ โดยที่เริ่มต้นจากหาประเด็นที่เราสนใจ หาประเด็นที่เราถนัดนะคะว่าเราถนัดในประเด็นไหนค่ะ จากนั้นค่ะเราจะร่วมกันนะคะ หากัลยาณมิตรทางวิชาการค่ะ เพื่อเติบโตทางงานวิจัยร่วมกันค่ะ กัลยาณมิตรทางวิชาการเนี่ยมีใครบ้างนะคะ นอกจากจะมีทีมนักวิจัยแล้วนะคะ ยังมีที่ปรึกษาโครงการวิจัยของเราด้วยนะคะ ที่จะทำโครงการวิจัยร่วมกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนะคะ นอกจากภาระงานหลักของเราในเรื่องของการสอนแล้ว การวิจัยนะคะ จะเป็นการบูรณาการองค์ความรู้ใหม่ของเราที่เราได้พัฒนาขึ้นมานะคะนำไปสู่การปฏิบัติจริงค่ะ เพื่อตอบโจทย์กับภาคสังคม ภาคประชาชนรวมถึงภาคอุตสาหกรรมด้วยนะคะ และนำนวัตกรรมที่เกิดจากความต้องการของภาคอุตสาหกรรม แล้วก็หน่วยงานภายนอกนะคะ กลับเข้ามาสู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในรูปแบบของการถ่ายโอนความรู้นะคะ เมื่ออาจารย์ทำแบบนี้นะคะ เมื่อเราคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองนะคะ สิ่งที่เราได้ตามมาค่ะ ก็คือผลงานวิจัย ซึ่งอาจารย์ทุกท่านนะคะสามารถจะนำผลการวิจัย รายงานวิจัย บทความวิจัยนี้นะคะ ไปขอตำแหน่งทางวิชาการในระดับสูงขึ้นได้ค่ะ รวมถึงบุคลากรสายสนับสนุนนะคะ ก็สามารถทำงานวิจัยนะคะ เพื่อจะขอตำแหน่งระดับสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยที่สำนักวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเรานะคะ จะทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะ เป็นหน่วยงานสนับสนุนค่ะ เพื่อนำพานักวิจัยทุกท่านประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันตามนโยบายของมหาวิทยาลัยของเราค่ะ ภารกิจหลักของศูนย์วิจัยการจัดการนวัตกรรมและเทคโนโลยีของเรานะคะ เราจะทำหน้าที่ในการพัฒนานวัตกรรม ปัญญาประดิษฐ์นะคะ และเทคโนโลยีอัจฉริยะค่ะ รวมถึงการพัฒนาแพลตฟอร์ม เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ โดยใช้องค์ความรู้ของเรานะคะ ร่วมกับภาคอุตสาหกรรมค่ะ แล้วก็บริษัทเอกชนต่างๆ ที่เป็นความร่วมมือของเราค่ะ โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนานักวิจัยและสร้างเครือข่ายนักวิจัยนะคะ รวมถึงเป็นศูนย์บ่มเพาะตำแหน่งทางวิชาการให้กับอาจารย์และบุคลากรด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ